หากจะพูดถึงเรื่องผีกองกอย หลายๆท่านที่มีอายุอานามพอสมควร ก็คงจะเคยได้ยินเรื่องราวของผีตัวนี้มาพอสมควร ผมเองนั้นเคยได้ยินชื่อของผีตัวนี้มาตั้งแต่เด็ก เพราะในสมัยก่อนนั้น ผู้ใหญ่มักจะหลอกผมอยู่เสมอว่า อย่าดื้อมากนะ ระวังผีกองกอยจะมากินไส้เอา คำพูดนี้นี่เองทำให้ผมนั้นมักจะกลัวผีตัวนี้ในเวลาค่ำคืนอยู่เสมอ ยิ่งในสมัยก่อนที่หมู่บ้านของผมยังไม่มีไฟฟ้าเข้ามา มันยิ่งทำให้ความน่ากลัวของผีตัวนี้มีเพิ่มมากขึ้น เพราะเมื่อถึงเวลาค่ำคืนแล้ว เด็กๆอย่างพวกผมก็ต้องรีบเข้าบ้านอาบน้ำและกินข้าวนอนในทันที เพราะในเวลากลางคืนคงจะมีแต่แสงของตะเกียงเท่านั้นที่จะคอยช่วยส่องสว่างให้แต่ละบ้านได้มองเห็นกัน สายๆของวันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังมาเล่นที่บ้านของพรานเฒ่า ผมนั้นกำลังเล่นกับเพื่อนๆและหลานๆของแกอย่างสนุกสนาน พรานเฒ่าบุญมาเองก็เดินมาหาผม พร้อมกับเอ่ยปากบอกอะไรบางอย่าง เฮ้ยไอ้ยศ มึงมาเอาเนื้อกวางไปให้พ่อมึงหน่อย พ่อมึงเขาสั่งกูไว้ เสียงของพรานเฒ่าบอกผมออกมา พร้อมกับการเสียอารมณ์ของผมที่กำลังเล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน เดี๋ยวค่อยไปไม่ได้หรือตาบุญมา กำลังเล่นสนุกอยู่เลย เสียงของผมถามแกออกมา ไม่ได้ มึงต้องไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวของมันจะเสีย มึงนี่จริงๆเลย อย่าให้กูต้องฟ้องพ่อมึงนะ เสียงของพรานเฒ่าบ่นผมออกมา พร้อมกับยื่นถุงพลาสติกที่มีเนื้ออยู่ด้านในให้กับผม ผมเองเมื่อได้ยินอย่างนั้น จึงต้องรีบนำถุงเนื้อมาให้พ่อผมในทันที หากไม่รีบมาเห็นทีว่าผมคงจะโดนพ่อตีอย่างแน่นอน และไม่นานมากนัก ผมก็รีบนำของมาให้พ่อที่บ้าน พร้อมกับการรีบวิ่งกลับไปเล่นกับเพื่อนๆอีกเช่นเคย แต่เมื่อมาถึงทุกๆคนในเวลานี้ได้กลับบ้านกันไปหมดแล้ว แล้วทีนี้ผมจะเล่นกับใคร เสียอารมณ์จริงๆ หลังจากที่เพื่อนฝูงของผมได้หายหน้าหายตากันไปหมด ผมจึงเดินมาที่บ้านของพรานเฒ่า พร้อมกับการเอ่ยถามของแก <laughs> เป็นไง เพื่อนๆเขากลับกันหมดแล้วล่ะสิ มามามากินข้าวก่อน เสียงของพรานเฒ่าถามผมออกมา พร้อมกับการยื่นชามข้าวกับช้อนให้ผม หลังจากนั้นไม่นาน ยายเบิร์นเมียของแกก็หากับข้าวออกมา ซึ่งภาพที่ผมเห็นในเวลานี้ล้วนแต่เป็นกับข้าวที่น่าอร่อยไปหมด เพราะส่วนหนึ่งมันเป็นเนื้อของสัตว์ป่าทั้งนั้นเลย ทั้งหมูป่ากระต่าย ที่ยายเวิร์นได้ทำเมนูให้ผมและหลานๆของแกได้กินกัน พรานเฒ่านี้ฝีมือไม่ธรรมดาเลย เข้าป่าทีไร แกเองมักจะได้แต่ของดีๆกลับมาตลอด ส่วนหนึ่งในเวลานั้นก็คงจะมาจากป่าดงพญาไฟที่อุดมสมบูรณ์นั่นเอง สัตว์ป่าต่างๆมันจึงลงมาหากินกันเต็มไปหมด จึงไม่แปลกอะไรที่พรานเฒ่าเองจะได้แต่ของดีๆกลับมา เออ พรุ่งนี้เย็นว่าจะเข้าป่านะ อย่าลืมห่อเนื้อเค็มไว้ให้ด้วยนะ และไปตามไอ้ดำมาหาข้าที จะเอามันเข้าป่าไปด้วยกัน เสียงของพรานเฒ่าบอกเมียของแกออกมา พร้อมกับความสนใจของผมที่นั่งฟังแกอย่างตั้งใจ ผมขอไปด้วยได้ไหมตา เสียงของผมถามพรานเฒ่าออกมา มึงอยากไปอย่างนั้นหรือ ถ้าไป มึงอย่ามาบ่นว่าลำบากนะ ไปขอพ่อมึงดูก่อน เขาจะให้มึงไปหรือเปล่า ถ้าเขาให้ไป ก็มาหากูเลย พรุ่งนี้เย็นๆจะได้ไปกัน เสียงของพรานเฒ่าบอกผมออกมา หลังจากนั้นไม่นาน ผมนั้นก็กินข้าวที่บ้านของพรานเฒ่าจนอิ่ม และก็ขอตัวจากแกเพื่อกลับมาที่บ้านของผมในทันที พ่อพ่อ ผมขอไปเข้าป่ากับตาบุญมานะพ่อ เสียงของผมขออนุญาตพ่อของผมออกมา ซึ่งท่านเองก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่กำชับผมว่าอย่าไปซุกซนมาก และคอยอยู่ใกล้ๆพรานเฒ่าไว้ เผื่อมีอะไรแกจะได้ดูแลผมทัน เสียงของพ่อของผมบอกผมออกมา พร้อมกับการเดินไปหลังบ้าน เพื่อที่ผมเองจะเตรียมข้าวของออกเดินทางไปพร้อมกับพรานเฒ่าและตาดำนั่นเอง ปืนหน้าไม้ขนาดยาวของผม มันไม่ได้ถูกใช้งานมานานแล้ว สายยางที่รัดไว้ทั้งหมดมันเริ่มหย่อนยานตามสภาพของมัน ผมเองจึงเดินไปที่ร้านค้ายายหวัน เพื่อขอซื้อสายยางชุดใหม่ และขนมที่ผมจะนำติดตัวไปด้วยในคืนพรุ่งนี้ จะเอาอะไรไอ้ยศ วันนี้ไม่ได้ไปดื้อที่ไหนหรือไง เสียงของยายหวันถามผมออกมา ในขณะที่แกเองกำลังขายปลาร้าให้กับลูกค้าคนอื่นๆ มีสายยางหนังสติ๊กไหมยายวัน เสียงของผมถามแกกลับไป มีมีเลือกเอา จะเอาไปยิงอะไรล่ะ เสียงของยายหวันถามกลับมาที่ผมอีกที จะเข้าป่าไปกับตาบุญมานะ แกชวนผมไปด้วย เสียงของผมบอกแก พร้อมกับการร้องทักของลุงจิต สามีของยายหวันนั่นเอง เออ ได้ของดีมา อย่าลืมเอามาฝากกูบ้างนะ เสียงของตาจิตร้องทักผม ในขณะที่ผมกำลังเลือกสายยางชุดใหม่ ได้ลุง เดี๋ยวผมดูมาให้ เสียงของผมบอกลุงจิตออกมา แต่ในใจของผมกลับเริ่มที่จะรู้สึกไม่ดี เพราะแถวบ้านของผมนั้นมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า เวลาจะไปหาอะไร อย่าไปพูดว่าจะได้ล่วงหน้า เพราะหากพูดออกมา ส่วนมากก็มักจะคว้าน้ำเหลวกันมาทุกๆที หลังจากที่ผมเลือกสายหนังยางชุดใหม่ได้แล้ว ผมก็กลับที่บ้าน เพื่อซ่อมแซมอุปกรณ์และเตรียมข้าวของในทันที เสียงไอ้ขอดเพื่อนของผม มันก็ปั่นจักรยานมาที่หน้าบ้าน พร้อมกับการตะโกนมาหาผม ยศยศวู้ไปเตะบอลกันดีกว่า พักพวกรออยู่ที่สนามแล้ว เสียงของไอ้ขอดมันชวนผมไปเตะบอล ที่ทุกๆวัน ผมนั้นมักจะไปกับมันเสมอ เออ มึงไปก่อนเลย วันนี้กูคงไม่ได้ไป ต้องช่วยแม่ทำงานบ้านก่อน เสียงของผมโกหกมันออกมา เพราะผมเองขี้เกียจที่จะอธิบายให้มันฟัง หลังจากนั้นเมื่อพระอาทิตย์ลับตาไปแล้ว ผมเองก็อาบน้ำ กินข้าว และเข้านอนแต่หัววันในทันที เวลาผ่านไปจนถึงเวลาที่เย็นย่ำอีกหนึ่งวัน ผมรีบเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้เข้าป่าไปกับพรานเฒ่าจนแล้วเสร็จ หลังจากนั้นก็ตรงดิ่งมาที่บ้านของพรานเฒ่าในทันที ซึ่งภาพที่ผมเห็นในเวลานี้ก็เป็นภาพที่เหมือนทุกๆครั้งที่จะเข้าป่าอาถรรพ์ดงพญาไฟกัน พรานเฒ่าพร้อมตาดำกำลังสำรวจปืนและเครื่องไม้เครื่องมือของแก โดยที่ข้างๆตัวได้มีโถเหล้าดองอยู่หนึ่งโหล ซึ่งภายในโหลเหล้านั้น ผมเคยถามพรานเฒ่าว่าแกใส่อะไรลงไปบ้าง คำตอบที่ได้หนึ่งในนั้นก็มีตะขาบป่าตัวขนาดใหญ่ที่ผมเองเห็นได้อย่างถนัดตา ส่วนที่เหลือพรานเฒ่าเคยบอกกับผมว่า มันมีดีงูและสมุนไพรที่แกเองไปหามาจากป่านั่นเอง ทั้งพรานเฒ่าและตาดำต่างพากันกินเข้าไปคนละแก้ว ใบหน้าของทั้งสองต่างเยเกออกมา แต่ร่างกายของแกก็ราวเหมือนที่จะมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาในทันที พร้อมหรือยังไอ้ยศ เสียงของตาดำถามผมออกมาเหมือนทุกๆครั้ง พร้อมแล้วตาดำ ไปกันหรือยัง ผมรอนานแล้วนะ เสียงของผมบอกพรานเฒ่าและตาดำออกมา พร้อมกับการพยักหน้าตอบรับของพรานเฒ่า ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถึงเวลาที่ต้องเข้าป่ากันแล้วนั่นเอง เวลาผ่านไป พรานเฒ่านำทางผมและตาดำเข้าไปในป่าอาถรรพ์ ที่อยู่หลังบ้านของแกนั่นเอง และจุดหมายปลายทางผมนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นที่ไหน แต่ในเวลานี้พรานเฒ่าเองกลับนำพาผมและตาดำเข้ามาในป่าที่มีความลึกมากขึ้น แกเองให้เหตุผลว่า จุดเดิมๆที่คอยดักยิงสัตว์นั้น มันไม่ค่อยมีสัตว์ลงมาหากินอีกแล้ว ในคืนนี้จะต้องเข้าไปให้ลึกขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเอง เวลาเริ่มเดินทางไปเรื่อยๆจนบรรยากาศในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ มันทำให้ผมนั้นต้องขนลุกขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล เพราะในเวลานี้ มีแต่ความเงียบงันปกคลุมป่าแห่งนี้ไปหมด คงจะมีแต่เสียงของนกฮูกที่มันร้องทักคนแปลกหน้าออกมาเป็นบางครั้งเพียงเท่านั้น สายลมเริ่มพัดพาความเย็นเข้ามาหากลุ่มของพวกผมอย่างบางเบา เสียงน้ำค้างจากฟากฟ้าเริ่มรินไหลลงมา จนเสื้อผ้าที่กลุ่มของพวกผมใส่กันมาเริ่มที่จะเปียกปอนกันไปหมด ผมรีบนำหมวกอีโม่งมาสวมใส่เพื่อป้องกันน้ำค้างที่จะหล่นลงมาถูกศีรษะ และเป็นการป้องกันยุงป่าที่มันเริ่มมารบกวนที่ข้างหูของผมแล้วในเวลานี้ เวลาผ่านไป สองสาม ชั่วโมง พรานเฒ่าก็พาผมและตาดำมายังจุดหมายปลายทางที่แกเองได้วางไว้ นั่งห้างที่เดิมที่แกเองเคยมาทำเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว ยังคงมีสภาพที่แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักของผู้มาเยือนในคืนนี้ได้อย่างดี ไปไป ขึ้นห้างกันได้แล้ว เสียงของพรานเฒ่าบอกผมและตาดำออกมาเบาๆ เพราะในเวลานี้เริ่มจะมีสัตว์ป่าออกมาหากินกันแล้ว ผมเองไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าคืนนี้พรานเฒ่านั้น จะพาผมมาในจุดที่ผมเองค่อนข้างจะกลัวมากเป็นพิเศษ เนื่องจากจุดจุดนี้นั้นได้มีคนตายไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นี่เอง ส่วนสาเหตุของการตายนั้นก็มาจากการออกหายิงสัตว์ป่าเหมือนพรานเฒ่านี้นี่เอง สาเหตุส่วนหนึ่งที่ชาวบ้านคนนี้ได้หมดลมหายใจนั้น เห็นทางตำรวจที่มาชันสูตรได้บอกว่า นอนหลับตาย หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไหลตายนั่นเอง ซึ่งสาเหตุการตายแท้ที่จริง ผมนั้นก็ยังคงไม่เชื่อว่าชาวบ้านคนดังกล่าวนั้นจะนอนหลับไหลตายไป และพรานเฒ่าเองแกก็คงจะคิดไม่ได้ต่างอะไรจากผม เพียงแต่แกไม่พูดออกมาและแกเองก็ไม่กลัวภูตผีปีศาจนั่นเอง เวลาเริ่มที่จะดึกขึ้นเรื่อยๆทั้งพรานเฒ่าและตาดำต่างมีสีหน้าที่แจ่มใส และมีความมุ่งมั่นเต็มที่ที่จะได้สัตว์ป่ากลับไปในวันพรุ่งนี้ เวลาผ่านไปเรื่อยๆพร้อมกับการจดจ่อและจับจ้องสัตว์ป่าของพรานเฒ่าและตาดำนี่มันหายหัวกันไปไหนหมดวะดำ เสียงของพรานเฒ่าบ่นพึมพำออกมา พี่แน่ใจนะว่าพวกมันชอบมาที่นี่ เสียงของตาดำถามพรานเฒ่าออกมาอย่างสงสัย เพราะแกเองก็เริ่มที่จะอึดอัดใจที่ไม่ได้ลั่นไกปืนของตัวเองเสียที แน่ใจสิวะ พวกมันชอบมาหากินดินโป่งที่นี่กันทั้งนั้น อีกอย่าง ที่นี่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามา ด้วยสาเหตุอะไรเองก็น่าจะรู้ดีนะ แต่ทำไมวันนี้มันไม่ออกมากันวะ เสียงของพรานเฒ่าบ่นบอกตาดำ อย่างนั้นรอดูสักหน่อยพี่ เผื่อของดีจะมาช้า เสียงของตาดำบอกพรานเฒ่าออกมาเบาๆ ในขณะที่ผมเองกำลังง่วงนอนตามประสาเด็กๆเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ได้ ผมเองได้นอนขดตัวใต้ผ้าห่มเล็กๆที่นำติดตัวมา จนในที่สุดผมนั้นก็ต้องตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดปัสสาวะนั่นเอง เพราะอากาศของที่นี่อย่างที่หลายๆคนนั้นเคยได้รับรู้ ยิ่งดึกก็ยิ่งหนาวไปถึงขั้วหัวใจ และในช่วงหัวค่ำผมนั้นก็กินน้ำระหว่างเดินทางไปมากเสียด้วย ผมเองจึงลุกขึ้นมาพร้อมกับการคว้าหากระบอกไม้ไผ่ เพื่อที่จะปลดทุกข์ให้กับตัวเอง ยังไม่ทันที่ผมจะหยิบกระบอกไม้ไผ่ออกมา หูของผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่มันเดินอยู่ด้านล่าง ฝีเท้าของมันเดินย่ำไปย่ำมาบนใบไม้แห้ง ผมนั้นหันมามองทางด้านพรานเฒ่ากับตาดำเพื่อที่จะปลุกแกให้มาดู ในสิ่งที่ผมเองกำลังพบเห็นในเวลานี้ แต่คนทั้งสองได้นอนหลับกรนกันไปแล้ว สาเหตุนั้นก็น่าจะมาจากยาดองของพรานเฒ่านั่นล่ะที่น่าจะเป็นต้นเหตุ ให้แกและตาดำได้นอนหลับไปเสียสนิท ในเวลานี้หัวสมองของผมนั้น นึกถึงภาพหมูป่าในทันที เพราะผมเองเห็นหลังของมันจากภาพเงาของแสงจันทร์ที่ส่องลงมาอย่างบางเบานั่นเอง มันจะต้องเป็นหมูป่าที่กำลังออกมาหากินอย่างแน่นอน หากในตอนนี้ผมเองยิงมันได้คงจะดีไม่น้อยเลยพรานเฒ่ากับตาดำคงจะชมฝีมือการยิงสัตว์ของผมอย่างแน่นอน ซึ่งในเวลานั้นตามประสาเด็กๆผมนั้นไม่เคยคิดว่าลูกดอกหน้าไม้ของผมจะล้มสัตว์อย่างหมูป่าได้หรือไม่ หากเกิดว่ายิงมันแล้วเอามันไม่อยู่ ผมนั้นก็จะให้พรานเฒ่าและตาดำจัดการให้ผมต่อไป ซึ่งในเวลานั้นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มที่มันเดินรออยู่ด้านล่าง ผมนั้นไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นสิ่งอื่นใดนอกจากหมูป่าตัวหนึ่ง เพราะเงาที่ลางเลือนอยู่ด้านล่าง มันเหมือนจะมีขนยาวๆอยู่ที่ด้านหลังของมันด้วยนั่นเอง ผมเอื้อมมือไปหยิบปืนลูกดอกหน้าไม้ของผมอย่างเบาๆ พร้อมกับดึงสายหนังยางเข้าหาตัวและเกี่ยวมันไปที่กลไกที่ขึ้นสลักไว้ ปลายกระบอกปืนชี้ลงไปยังด้านล่าง ซึ่งเป้าหมายของผมในเวลานี้ ผมนั้นเห็นแต่เพียงเงาด้านหลังของมันที่ลางเลือนเพียงเท่านั้นเอง และแล้ว ในเสี้ยวเวลาของการตัดสินใจทำอะไรลงไป โดยที่ผมนั้นไม่ได้ปรึกษาผู้ใหญ่ พิษภัยจากอสุรกายร้ายในป่าดงพญาไฟ ก็กำลังคลืบคลานเข้ามาหากลุ่มของพวกผม โดยที่ผมนั้นได้เป็นคนจุดชนวนก่อเหตุขึ้นมานั่นเอง เสียงของผมที่ลั่นไกปืนและสายของหนังยางขนาดยาวก็ได้ดีดลูกดอกหน้าไม้ลงไปที่ด้านล่างในทันที เสียงของลูกดอกของผมที่มันได้ไปปะทะกับร่างบางร่างที่ผมเองคิดไว้ว่ามันเป็นหมูป่า ไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงร้องอันโหยหวนและแหลมคมก็ดังขึ้น จากนั้น ผมเองต้องเอามือทั้งสองข้างมาปิดใบหู เสียงของตัวอะไรบางอย่างที่ผมเองยิงถูกมันเข้าจังๆและมันคงจะไม่ใช่หมูป่าอย่างแน่นอน พรานเฒ่ากับตาดำลุกขึ้นมาด้วยความตกใจ และต่างก็เอามือปิดใบหูทั้งสองข้างไม่ได้ต่างอะไรไปจากผม หลังจากที่เสียงเสียงนั้นได้หยุดร้องแล้ว ร่างของมันก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนขึ้นมา พร้อมกับลูกตาที่เป็นไฟสะท้อนตัดกับแสงของดวงจันทร์ จนกลุ่มของพวกผมได้เห็นมันอย่างถนัดตา เสียงของพรานเฒ่าอุทานออกมาเบาๆ ผีกองกอย สิ้นเสียงที่พรานเฒ่าอุทานเสียงปืนของตาดำก็ดังออกมาจนกึกก้องไปทั่วทั้งแนวป่า และยังไม่ทันที่เขม่าวดินปืนจะลอยหายไป พรานเฒ่าก็ยิงปืนของแกออกตามมาติดๆ ปืนแก๊ปขนาดยาวมันได้คำรามออกมาตามใจสั่งของเจ้านายของมัน ร่างของอสุรกายตัวนั้น มันยังคงยืนอยู่กับที่ โดยที่ยังมีลูกดอกไม้ไผ่ของผมปักที่หลังของมัน และในเวลานี้ ราวกับว่าปืนของพรานเฒ่าและตาดำนั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้เลย และสิ่งที่น่าตกใจก็ได้เกิดขึ้นมาอีกรอบ มันเองได้กระโดดด้วยขาของมันเพียงข้างเดียว และมันเองก็กระโจนขึ้นมายังต้นไม้ที่พวกผมกำลังจ้องมองมันอยู่นั่นเอง ดวงตาที่แดงก่ำบวกกับขนที่ยาวไปทั่วทั้งตัว ไม่ได้ต่างอะไรไปจากตัวกอลัมน์ของ The Lord of the Ring เลย มันจึงทำให้ผมเองขนลุกขึ้นมา จนต้องพาร่างของตัวเองมาแอบอยู่หลังของพรานเฒ่า ซึ่งในเวลานั้นผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ผมกำลังเจอและเพิ่งจะยิงมันไปนั้น มันคือผีกองกอยนั่นเอง พรานเฒ่าเริ่มรู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีมากแล้ว แกเองเอื้อมมือเข้าไปในย่าม ในขณะที่ตาดำกำลังบรรจุกระสุนชุดใหม่ให้ ซึ่งก็แน่นอนว่าในการบรรจุกระสุนชุดใหม่ต้องใช้เวลานานพอสมควรสำหรับปืนแก๊ปของพรานทั้งสอง ไอ้ผีกองกอยมันเริ่มที่จะกระโดดขึ้นมาบนต้นไม้ จนมันเองห่างจากพวกผมไม่กี่วาเท่านั้น ในความมืดของรัตติกาล พรานเฒ่าเองนำลูกดอกไม้ไผ่ของผม จิ้มลงไปในขวดอะไรบางอย่างที่อยู่ในย่ามของแก และแกเองก็สั่งผมออกมา ไอ้ยศ เอาปืนมึงมา เสียงของพรานเฒ่าบอกผมออกมาอย่างเสียงดัง ผมเองยื่นปืนหน้าไม้ให้กับพรานเฒ่า พร้อมกับแกที่กำลังขึ้นสายยางใหม่ และนำลูกดอกที่แกได้จิ้มอะไรบางอย่างลงไป และเวลาไม่นานมากนัก พรานเฒ่าเองก็ยิงปืนหน้าไม้ของผมใส่ไปยังร่างของอสุรกายที่แกเองเรียกมันว่าผีกองกอยในทันที ลูกดอกไม้ไผ่ที่น่าจะกลายเป็นลูกดอกอาคมไปแล้วในเวลานี้ มันพุ่งตรงลงไปปักที่กลางหัวของปีศาจผีกองกอยอย่างไม่มีพลาด เสียงร้องของมันโหยหวนออกมาอย่างเสียงดังอีกครั้ง ร่างของมันตกลงมาอยู่เบื้องล่าง และมันก็รีบกระโดดหนีด้วยขาของมันเพียงข้างเดียว เหตุการณ์ที่น่าตกใจผ่านไปอย่างช้าๆ เกิดมาผมนั้นเพิ่งจะเคยเห็นผีกองกอยนี้นี่เอง ถึงแม้จะไม่ได้เห็นตัวมันเป็นๆอย่างถนัดตา แต่ผมนั้นก็พอที่จะเห็นรูปพรรณสันฐานของมันได้ พวกมันยังคงมีจริงอยู่ในป่าแห่งนี้ และเรื่องราวของมันคงจะไม่ได้มีแต่เพียงผู้ใหญ่ที่นำมาหลอกเด็กๆเท่านั้น แต่เพียงพวกมันยังคงอาศัยอยู่ในป่าอาถรรพ์ และไม่ได้ออกมาให้ใครได้พบเห็นเพียงเท่านั้นเอง เวลาของการนั่งห้างในค่ำคืนนี้ ผ่านไปจนถึงเวลาใกล้เช้า กลุ่มของพวกผมที่มีพรานเฒ่าเป็นหัวหน้า ต่างไม่ได้ยิงสัตว์ป่ากันเลยสักตัว และผลสุดท้ายก็ต้องกลับบ้านไปมือเปล่า กูไม่น่ามาที่นี่เลย คิดว่าจะได้สัตว์กลับไป เสียงของพรานเฒ่าบ่นออกมาอย่างพึมพำ ไม่เป็นไรพี่ คราวหน้าเราน่าจะไปที่อื่นกัน เสียงของตาดำพูดปลอบใจพรานเฒ่าออกมา และหันกลับมาถามผม ครั้งหน้ามึงจะไปกับพวกกูไหมไอ้ยศ เสียงของตาดำถามผมออกมา ไม่ละตาดำ ผมกลัวผีกองกอย เมื่อคืนผมกลัวจนฉี่ราดแล้ว ดูกางเกงผมสิ ยังไม่แห้งเลยตาดำ เสียงของผมบอกตาดำและพรานเฒ่าออกมา พร้อมกับการหัวเราะอย่างเสียงดังของทั้งสองคน กูว่านะไอ้ดำ ไอ้คนที่ตาย มันต้องโดนผีกองกอยตัวนี้เล่นงานอย่างแน่นอน ไม่งั้นร่างกายของมันคงจะไม่แห้งซีด ราวกับไม่มีเลือดอยู่ในตัวเลย เห็นทีว่าครั้งหน้าข้าคงจะพาพวกเองมาที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว หากมันแค้นใครขึ้นมา มันคงจะอาละวาดน่าดู ข้าละเป็นห่วงพวกที่ชอบมายิงสัตว์แถวนี้จริงๆ หากมีใครที่จะเข้ามา ข้าฝากเองบอกพวกมันด้วยนะ ว่าอย่าเข้าไปกัน มันอันตราย เสียงของพรานเฒ่าบอกตาดำออกมาอย่างเป็นห่วง เวลาผ่านไปจนถึงเกือบเพล เสียงกลองของวัดก็ดังขึ้นมา ผมเองก็กลับมาถึงบ้านและวางข้าวของลง รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าในทันที พ่อของผมถามผมออกมาเบาๆ ได้อะไรกลับมาไหมล่ะ เสียงของท่านถามผมออกมา ไม่ได้ละพ่อ เมื่อคืนเจอผีกัน ตาบุญมากับตาดำก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย เสียงของผมบอกท่านออกมา พร้อมกับท่านที่ได้ตักเตือนผม ทีหลังเวลาจะเข้าป่า ให้ใส่พระไปด้วย พ่อหยิบให้ไม่ทัน มาเห็นอีกที เราเองไปบ้านลุงบุญมาแล้ว เสียงของพ่อบอกผมออกมา พร้อมกับผมที่กำลังหาข้าวหาปลาออกมากิน หลังจากนี้ไป หากพรานเฒ่าและตาดำชวนผมเข้าป่าอีก ผมคงจะต้องหยุดคิดให้มากกว่านี้เสียแล้ว เพราะผมเองเริ่มที่จะหวาดกลัวผีกองกอยตัวนี้เป็นอย่างมากเสียแล้วครับ เหตุการณ์ของผีกองกอยตัวนี้จะเป็นอย่างไร มันเองจะถูกพรานเฒ่าสังหาร จนมันต้องตกตายลงไปในนรกหรือไม่ หรือจะมีใครที่จะเป็นเหยื่อของมันเป็นรายต่อไป ติดตามได้ในโอกาสหน้าครับ ผมเองต้องขอจบเรื่องราวของผีกองกอยแห่งหุบเขาดงพญาไฟไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ผิดตกประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอได้รับความขอบคุณจากผู้เขียนมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ เตอร์แก่งคอย